อัมพฤกษ์อัมพาตคือที่จู่ๆตื่นขึ้นมาล้มตึงอย่างนั้นนะเนาะอาการที่ล้มตึงหรือไม่บางคนก็เป็นโรคหัวใจ อันนี้แม่รู้จักใช่ไหมคะลักษณะนี้คือเกิดจากการที่ว่าร่างกายของเรา มี เลือดมันไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญไม่ได้ เช่นสมอง ถ้ามันไปเลี้ยงไม่ได้ เขาเรียกว่าสโตรกสโตรกก็คือเคยเห็นแถวบ้านไหมคะ เดินขาเป๋แม่ เดินไม่ตรง อันนี้เขาเรียกว่าสโตรกหรือเป็นภาวะของถ้ามันไปอุดตันที่หัวใจ เลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจ เขาเรียกว่าโรคหัวใจ อันนี้ลูกสาวพอจะนึกภาพตามพยาบาลพูดเนาะ
ค่ะเพราะว่าวันก่อนพระไปเดินบิณฑบาตซีพอมาโรงพยาบาลเขาก็ส่งคนส่งชุมแพเลยเพราะเลือด
พระบิณฑบาตอยู่เดินเซ แล้วมาโรงพยาบาล
ใช่ โรงพยาบาลส่ง
บ้านเราเนี่ยนะ
ใช่
แล้วส่งต่อ เขาบอกว่าเป็นอะไร
ส่งต่อชุมแพ เลือดไปเลี้ยงหัวใจเรื่องสมองไม่พอเพราะว่ามันเป็นไขมันอุดตัน
โอ้ แกเป็นไขมันอุดตัน แม่รู้จักไขมันหรือยังทีเนี้ย โอเค เมื่อกี้แม่บอกว่าแม่ไม่รู้จักไขมัน ตอนนี้แม่รู้จักไขมันเนาะ แล้วไขมันมันเกี่ยวอะไรกับร่างกายเรา มันเกี่ยวค่ะแม่ จากการที่เรามีเส้นเลือดใช่ไหม เส้นเลือดมันก็เหมือนแม่มีน้ำอ่ะ แม่มีน้ำแม่มีสายยาง แม่เคยเห็นสายยางใช่ไหม สายยางเนี่ยมันจะมีน้ำไปเลี้ยงใช่ไหมคะ พอน้ำไปเลี้ยงปุ๊บ แล้วถ้าเกิดสายยางมันตัน น้ำมันจะไปได้ไหม ไปไม่ได้ มันก็ไปรดน้ำผักให้แม่ไม่ได้ โอเคไหม ร่างกายเหมือนกัน การที่แม่เป็นแบบนี้ หนูก็มองว่ามันเกิดจากไขมัน ทำให้แม่เวียนหัว นั่นแหละ นี่แหละคือสาเหตุของการที่ทำให้เกิดเวียนหัวนั่นเอง
แล้วทีนี้ มองไปว่า